สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้จะมาอัปเดตการถอนเงินของแอปแอปหนึ่งให้ เมื่อวานนี้มีลงไปแล้วว่าแอปนี้มันเล่นยังไง แล้วก็การถอนเงินมาถอนยังไง มียอดเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งยอดที่เข้ามาจะเป็นยอดอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทจาก Player Max กดถอนรอไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มียอดเข้า แต่ในบางคนอาจจะรอ สอง วัน สาม วันก็ ก็ได้รับเงิน อันนี้จ่ายจริงนะคะ แอปนี้ ซึ่งแอปที่นุชพูดถึงคือแอปนี้นะคะ Farm Match เป็นแอปที่ เอ่อ อยากให้เล่นกัน แล้วก็เป็นแอปที่สายฟรีถอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อน ก็ถอนได้ แล้วก็เป็นแอปที่เล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้น ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถเล่นได้ ใครที่ชอบเกมประมาณแบบนี้ก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นดูได้นะคะ อันนี้คือเกมจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เป็นการจับคู่สัตว์ นี่ตามนี้นะ ส่วนเมนูอื่นๆจะอยู่ด้านล่าง เช็คอิน ทดลองเล่นเกม เชิญเพื่อน ใครที่เป็นสายแนะนำแล้วอยากจะแนะนำเพื่อน เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนยอดเงิน ยอดเงินที่นุชได้มาเมื่อกี้ หนึ่งร้อย บาทก็คือได้มาจากตรงนี้ อันนี้คือบอกตามตรงนะคะว่าได้จากค่าคอมจากการแนะนำเพื่อน ใครที่ไม่ใช่สายแนะนำก็ขยันเล่นเกมนิดนึง ขยันทำภารกิจนิดนึง แล้วก็สามารถได้รับเงินเหมือนกัน เกมในบางเกมหรือแอปในบางแอปมันมีค่าคอมด้วย แต่ในบางเกมค่าคอมอ่ะมันได้น้อยกว่าที่เราเล่นเอง แต่ในบางเกมค่าคอมมันได้เยอะมากกว่าที่เราเล่นเอง ใครที่ไม่ถนัดการแนะนำเพื่อน ไม่ชอบแนะนำเพื่อน ไม่อยากแนะนำเพื่อน แนะนำให้ทำแบบสอบถาม อันนี้บอกอีกรอบนึงนะคะว่าใครที่ไม่ชอบแนะนำใครเลย แนะนำให้ทำแบบสอบถามดีกว่า เพราะว่าการทำแบบสอบถามสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่ต้องแนะนำเพื่อนนะคะ อันนี้ก็ลองไปทำดูนะ ลองไปดูหน้าโปรไฟล์ช่องก็ได้ มันมีวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ ใครชอบแบบไหน ใครสะดวกแบบไหนก็ดูคลิปให้จบ ดูให้เข้าใจว่าในคลิปมันมีอะไรบ้าง เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปดาวน์โหลดนะคะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับการมาอัปเดต เอ่อ แอปที่หาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ ว่าแอปนี้จ่ายจริง ใครอยากเล่นลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว และเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ